สวัสดีที่พบกันสุขใจฉันฉันได้พบเธอ โอลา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 โอลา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 สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อนสวัสดีค่ะคุณ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนที่น่ารักนะคะ วันนี้เราอยู่ในช่วง กิจกรรมเสริมประสบการณ์ อ่ะอยู่ในช่วงกิจกรรมอะไรคะ
เสริมประสบการณ์
การเสริมประสบการณ์อ่ะนักเรียนพร้อมจะ ทำกิจกรรมกับครูไอหรือยัง
ยา
พร้อมยัง
พร้อม
พร้อมแล้ว โอเค นั่งตัวตรง ยืดตัว นี้มีเกมมาให้เล่น หลายอย่างเลยข้างหน้าครูไอมีอะไรนะของเล่นหรือเปล่า ใช่หรือเปล่า
ไม่ใช่
เอ๊ะวันนี้ครูไอซ์มาทำอะไร
มีที่นอนกับขวดน้ำ
อ๋อ มีหลายอย่างเลย ไหนใครอยากรู้แล้วยกมือ
หนูหนู
ใครพร้อมจะไปสนุกกับกิจกรรมกับครูไอซ์แล้วยกมือนะคะ เราอยู่ในหน่วย การคิด แยกแยะอ่ะพูดคำพร้อมกัน การคิด
แย่
แยกแยะ ระหว่างผลประโยชน์ส่วนตน และผลประโยชน์ส่วนรวม นะคะ เราจะอยู่ในเรื่อง จำแนก
จำแน่
อ๋อจำแนกอะไรอะ
จำ
เราอยู่ในเรื่อง
เราต้องจำ
จำแนกของใช้ส่วนตัว และของใช้ส่วนรวม
ส่วนรวม
นะคะในโรงเรียน
วัดบ้านนา
และ สังคมใช่
โรงเรียนวัด
นะคะมีทั้งของใช้ส่วนตัวและของใช้ส่วนรวมเด็กๆเห็นอะไรในภาพนี้
รวม
มีอะไรบ้างอันนี้ใคร
มีกระเป๋ามีกระเป๋า ตู้
อันนี้อะไรคะ
กระเป๋า ของเล่นของเล่นสมุด
ของเล่น สมุดหรือหนังสือนั่นเอง
ผู้หนูเจอ
นะคะอ่ะสมุดหรือหนังสือนั่นเองแสดงว่าเราจะต้องมาแยกแยะแล้วเขาบอกแล้วใช่ไหมคะว่าการจำแนก การแยกออก จำแนกคือการแยกออก ว่าอันไหนเป็นของใช้ส่วน
ตัว
และอันไหนเป็นของใช้ส่วน
ตัว
อันไหนของใช้ส่วนตัวและของใช้ส่วน
รว
รวมนั่นเอง
ม
เดี๋ยวครูไว้อาจจะมีภาพให้ดูแต่ก่อนจะไปมีภาพให้ดูครูไว้อยากพอบอกไว้ได้บ้างของใช้ส่วนตัว
หนู
คืออะไร
หนูมีตัง
อะไรของใช้ส่วนตัวความหมายเพราะว่าของใช้ส่วนตัวคืออะไร ดังว่าไงลูก
กระเป๋า
โอ้กระเป๋าใช่ กระเป๋า เป็นของใช้ส่วนตัวของใช้ส่วนตัวเดี๋ยวครูจะบอกว่าของใช้ส่วนตัวก็คือของใช้ที่มีเจ้าของ ที่มีเจ้าของเราเป็นเจ้าของเองเพื่อนมาใช้กับเราได้ไหมคะ
ไม่ได้
เพื่อนเอากลับไปได้ไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ได้เพราะใครเป็นเจ้าของคะ
เรา
อ่าเราเป็นเจ้าของใช่ไหมคะชัยวัฒน์เราเป็นเจ้าของนะคะแล้วส่วนของใช้ส่วนรวมล่ะ ฮะกวางตุ้งของใช้ส่วนรวมล่ะคะ เออแล้วของใช้ส่วนรวมอ่ะ
ของเล่น
ฮะ
ของเล่น
ของใช้ส่วนรวมคืออะไรคะของใช้ที่ทุกคนฟังนะเป็นของใช้ที่ทุกคนมีส่วนร่วมใช้ด้วยกันใช่ไหมคะกวางตุ้งของใช้ส่วนรวมคือของใช้ที่ทุกคนเนี่ยสามารถใช้ด้วยกันได้
แปรงสีฟัน
นะคะทุกคนมีสิทธิ์ใช้และทุกคนต้องช่วยกันรักษานะคะทรัพย์สินในตรงนั้นของส่วนรวมแต่ถ้าของส่วนตนคือมีเจ้าของส่วนรวมไม่ใช่ไม่มีเจ้าของ เป็นของใช้ที่ร่วมกันทุกคนต้องดูแลแต่ถ้าของใช้ส่วนตัวคือมีเจ้าของคนอื่นมาใช้ร่วมกับเราไม่ได้นะคะเช่นอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกัน อ้าวเช่นอะไรบ้าง ก่อนจะไปดู ท่องคำคล้องจองให้ฟังก่อนได้ไหมอ่ะ อ้าวพูดพร้อมกันคำคล้องจอง
คำคล้องจอง
ของเล่นของใช้
ของเล่นของใช้
ของเล่นพาเราเพลิน
ของเล่นพาเราเพลิน
เกิดความสุขยามได้เล่น
เกิดความสุขยามได้เล่น
อีกทั้งสีสันโดดเด่น
อีกทั้งสีสันโดดเด่น
ชวนให้เล่นได้ทั้งวัน
ชวนให้เล่นได้ทั้งวัน
ของใช้ยิ่งเข้าที
ของใช้ยิ่งเข้าที
ประโยชน์มีมากมาย
ประโยชน์มีมากมาย
หนูหนูจงจำไว้
หนูหนูจงจำไว้
เมื่อเล่นแล้วต้องเก็บเอ้ย
เมื่อเล่นแล้วต้องเก็บเอ่ย
อ๋อเขาบอกว่าอะไรในภาพของเล่นของใช้ต้องทำไม
เก็บ
เล่นแล้วต้องทำไม
เก็
เออสีสันมันน่ารักเวลาเราเล่นแล้วเราสนุกไหม
บ สนุก
มีความสุขไหมเวลาเล่นของเล่น
มี
มีความสุขแต่ถ้าเล่นได้ทั้งวันก็จะยิ่งดีใช่ไหมคะเพราะมันทำให้เราเพลินเพลิดเพลินและสนุกมีประโยชน์มากมายนะคะของเล่นไม่ใช่ไม่มีประโยชน์นะคะ แต่ให้หนูหนูจงจำไว้ให้ดีเมื่อเล่นเสร็จแล้วต้อง
เก็บ
อ๋อเมื่อเล่นเสร็จแล้วต้องเก็บนั่นเองอะไร
ช้อนส้อม
เด็กๆคิดว่าช้อนส้อมเป็นของใช้ส่วนตัวหรือส่วนรวม
ส่วน
ส่วนตัว
ตัว
อ่าเดี๋ยวดูนะใครว่าส่วนตัว
หนู
ใครว่าส่วน รวม อ่าเดี๋ยวดูต่อไป อันนี้อะไรคะ
แก้วน้ำ
แก้วน้ำหรือกระติกน้ำเป็นของใช้ส่วนตัวหรือส่วนรวมคะ
กระติกน้ำ ส่วนตัว
โอเค เดี๋ยวดูดูกัน เดี๋ยวรออ่ะ
กระติกน้ำ
เดี๋ยวมาเฉลย อันนี้นะคะ
กระเป๋า กระเป๋า
กระเป๋านักเรียน เป็นของใช้ส่วนตัวหรือส่วนรวมคะ
ส่วนตัว
หืม
ส่วนตัว
ส่วนตัว เดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้อะไรคะ
แก้วน้ำ
แก้วน้ำเป็นของใช้ส่วนตัวส่วนรวมคะ
ส่วนรวม
ฮะ
ส่วนตัว
อ่า แปรงสีฟันยาสีฟันเป็นของใช้ส่วนตัวส่วนรวมคะ
ส่วนรวมส่วนตัว
อ่า เดี๋ยวดู ใครว่าส่วนตัวยกมือ แปรงเราใช้แค่คนเดียว ไหนใครว่าใช้กับเพื่อนได้ อ่าใครว่าใช้กับเพื่อนได้แปรงยกมือ
ไอ้น้ำ
ใช้กับเพื่อนได้เหรอ แปรงอ่ะ อ่า ต่อไปหวี ของใช้ส่วนตัวหรือส่วนรวม
ส่วนรวม
หนูว่ายังไม่บอก ผ้าเช็ดตัวของใช้ส่วนรวมหรือส่วนตัว
ส่วนรวม
ผ้าเช็ดตัว
ส่วนตัว
อ่า เดี๋ยวดู ที่นอนของใช้ส่วนตัวหรือส่วนรวม
ส่วนตัว
ใช่ไหมที่นอนป่ะ
ส่วนรวม
อ่าแล้วนี่อะไรเนี่ย
ของเล่น
ของใช้ส่วนตัวหรือส่วนรวม
ส่วนตัว
อยู่ที่โรงเรียนนะ อันนี้ของใช้อยู่ที่โรงเรียนนะคะ ส่วนตัวหรือส่วนรวม อันนี้อยู่ที่โรงเรียนเหมือนกันอะไรคือเลโก้
เลโก้ เลโก้
ของใช้ส่วนรวมหรือส่วนตัวคะ อยู่ที่โรงเรียนนะ อันนี้ไม่ได้อยู่ที่บ้านนะ ของใช้ส่วนตัวหรือส่วนรวมคะ
ส่วนรวม
นิทาน เป็นของใช้ส่วนตัวส่วนรวม
ตัว
คะ
เอาไว้อ่าน
อยู่ที่โรงเรียนของใช้ส่วนตัวส่วนรวม
ส่วนตัว
เดี๋ยวจะเฉลยนะคะ ให้ดูว่ามันเป็นของใช้ส่วนตัวหรือส่วนรวมนะคะ นะคะ เดี๋ยวให้เด็กๆช่วยไว้ดูหน่อยว่ามันเป็นของใช้ส่วนตัวส่วนรวมนะคะ อ่ะ เห็นมั้ง
ช้อน
เดี๋ยวนะ ช้อนใช่ไหมคะ ใช่ไหม ช้อนใช่ไหม เป็นของใช้ส่วนตัว เฉลย ส่วนกระติกน้ำเป็นของใช้ส่วนตัว กระเป๋าเด็กๆคิดว่าเป็นของใช้ส่วนตัวส่วนรวม
ส่วนตัว
ส่วนตัวถูกต้อง เพื่อนใช้ได้ไหม แก้วน้ำเป็นของใช้ส่วนตัวส่วนรวม
ส่วนตัว
แปรงสีฟันยาสีฟันของใช้ส่วนตัวส่วนรวม
ส่วนรวม
ส่วนอะไร
ส่วนรวม
เอาไว้ตอบดีๆ แปรงกับยาสีฟัน
ส่วนตัว
เออ หวี นั่งดีๆ หวี ถูก อ้าว หวี ส่วนตัว หวีใคร หวีผมเราใช่ไหมคะ ใช้รวมกันได้ไหมอ่ะ ไม่ได้เกิดเพื่อนคนนึงเขามีเหา มีอะไร ผ้าเช็ดตัวล่ะ ของใช้ส่วนรวมส่วนตัว
ส่วนตัว
ส่วนตัว อันนี้คืออะไร
ที่นอน
ส่วนรวมส่วนตัว
รวม
ที่นอน
ส่วนตัว
เออ อันนั้นเราตอบไม่ได้นะ อ้าว อันนี้ของเล่นอยู่ที่โรงเรียนนะคะ ของใช้ส่วนตัวส่วนรวมคะ
ส่วนรวม
ไม้อะไรตัวต่อเลโก้อยู่ที่โรงเรียนค่ะ
ส่วนรวม ส่วนรวมส่วนรวม
แล้วอันนี้อะไรคะ
ส่วนรวม
ของใช้ส่วนตัวส่วนรวม
ส่วนรวม
ที่นอน อ่ะ แล้วอันนี้อะไรอ่ะ
นิทาน
นิทานของใช้ส่วนตัวส่วนรวม
ส่วนรวมรวม
อยู่ที่โรงเรียนอ่ะ
ส่วนรวม
ส่วนรวม ไม้บล็อก
ส่วนรวม
ส่วนรวม เก้าอี้ของใช้ส่วนตัวส่วนรวม
ส่วนตัว
เออ ดังๆ
ส่วนตัว
อันนี้ของใช้ส่วนรวมหรือส่วนตัว
ส่วนตัว
เนี่ย เนี่ย
ส่วนรวม
เออ มันอยู่ไหน
ข้างหลังห้อง
ห้อง อ้าว แล้วนี่อะไร
สี่เหลี่ยม
ของใช้ส่วนตัวส่วนรวม
ส่วนรวม
ห้องน้ำล่ะ
ส่วนตัว
ห้องน้ำ
ส่วนรวม
ห้องน้ำ
ส่วนรวมส่วนตัว
ส่วนอะไร
ส่วนรวม
ส่วนรวมค่ะ ห้องน้ำส่วนรวมค่ะ อ่า ตบมือให้ตัวเองหน่อย เดี๋ยวก็ไว้จะให้แยกของเล่นของใช้ด้วย อันนี้เด็กๆได้รู้จักการแยกแล้วว่าของใช้ส่วนตัวส่วนรวม อ่ะ ไหนของใช้ส่วนรวมอยู่ไหน ส่วนรวมอยู่ไหน อันไหน คิดว่าอันไหนเป็นของเรียน หยิบเลยค่ะ อันนึง อ่า หยิบมาโชว์เพื่อนเลยค่ะ หันไปหาเพื่อน แล้วบอกเพื่อนว่าคืออะไรคะลูก บอก ของเล่นนี่ของเล่นชิ้นนี้ชื่อว่าอะไร
ตัวต่อ
ตัวต่อเป็นของใช้ส่วนรวมหรือส่วนตัวตัวคะ ส่วนรวมมาตบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ ต่อไปนิทานเป็นของใช้ส่วนตัวหรือส่วนรวมครับ อ่ะหยิบนิทานเลย อ่ะเป็นของใช้ส่วนตัวหรือส่วนรวม ส่วนตัวส่วนรวม บอกเพื่อนสิ เพื่อนช่วยตอบหน่อย
ส่วนรวม
เพื่อนช่วยตอบหน่อยค่ะ ของโรงเรียนส่วนตัวส่วนรวม
ส่วนรวม
ส่วนรวมนะคะ จะเป็นของใช้ส่วนตัวอะไรคะ อ้าว เอาให้เพื่อนดูซิ อันนี้คืออะไรคะ
แปรงฟัน
เอาหยิบแปรงขึ้นมา ใช้ร่วมกับเพื่อนได้ไหมอะ
ไม่ได้
เพื่อนฉันขอใช้หน่อยใช้ด้วยได้ไหมคะ ได้ไหมคะ ไหนใครว่าไม่ได้ยกมือ
หนู
เออ ไม่ได้ แล้วแก้วน้ำล่ะ แก้วน้ำเป็นของใช้ส่วนตัวหรือส่วนรวม
ส่วนตัว
ส่วนตัว สรุปว่าใช้เป็นของใช้ส่วนรวมหรือส่วนตัวคะ ส่วนดังๆเลย ส่วนตัวตบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ เป็นใบงานนะคะ เสริมประสบการณ์การแยกระหว่างผลประโยชน์ส่วนตัวและส่วนตนนะคะ ในเรื่องของการจำแนก ของใช้ส่วนตัวและของใช้ส่วนรวมในโรงเรียนนะคะ และสังคม ให้เด็กๆเนี่ยช่วยดูภาพหน่อย ให้ครูไอช่วยครูไอหน่อย และกากบาททับภาพที่เป็นของใช้ส่วนตัว กากบาทเอาลองทำที่กากบาทยังไง กากบาทเอาดินสอกากบาททับของใช้ส่วน เออ ดังๆ ใช้ของใช้ส่วน
ตัว
ไม่ได้ยินเลยเป็นของใช้ส่วน
รวม
กากบาททับของใช้ส่วนตัว ให้กากบาททับของใช้ส่วน
ตัว
เออ ส่วนตัว และวงกลมของใช้ส่วนรวม รองเท้าเป็นของใช้ส่วนตัวหรือส่วนรวม เออ ส่วนตัวก็กากบาท ส่วนตัวก็กากบาทเลยค่ะ
คู่นี้กลางไหมอ่ะ
อันนี้คือรองเท้าค่ะ รองเท้านักเรียนเป็นของใช้ส่วนตัวส่วนรวมคะ
ตัว
เออ ถ้าส่วนตัวก็กากบาทเลยค่ะ ใช่